อืมโอ้ กินดี
มันกินมันเลียกินหมดนั่นแหละ
กินดีเลยเนาะ โอ้เนาะ กินดีอย่างฮะ เรียงแถวกันเลยอะ
มันเป็นมันผสมบด
มองมันเป็นมันเป็นพวกมันผสมหมดเนาะ ไหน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  โอ้หนูกินเป็นแถวเลยอะ กินเป็นแถวเลย เออดูดู อียะคือได้นี่ กินเป็นแถวเลย อืม อืมกินเป็นแถวเลย
เนี่ยลูกเขาดำๆเลย
ครับ โอ้โอ้มันกินดีมันกินดี เขาเรียกว่ามีมีไอ้มันสำปะหลังเอ้ยบดมันมัน
หัวมันสำปะหลังเนี่ยบด
อืม มันสำปะหลังไทยเองเอามาบดเองตากเองมันก็คิดถึงบ่คืออยู่บ่
เองทำ
ทำไม่เป็นเนาะ
ทำไม่เป็นเองเนี่ยต้องไปหาซื้อมันเขาเอง
แม่น แม่น
ซื้อ